สวัสดีครับพี่น้องครับ หอดแล้วครับหน้าที่ว่าการอำเภอ พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี จักเพิ่นมาสอบยังไงพี่น้อง เต็มเลยรถอ่ะ จอดยาวมาเป็นกิโลแล้วนะ
เลี้ยวไปนี่ได้อยู่
แสดงว่าเขาต้องอยู่ถนนใหญ่อะ
แม่น
จอดนี่คือจอด รถแข่งน้ำแข่งน้ำอีสาน
งาม
จอดจอดก็ได้ห้องไกลกัน
เก่งงามใช่
โอ้ย
รถ
มาอีก มาอีก ทำไมวะ
ว่าบ่ได้เข้ามาซอยนี้แล้ว
ก็เป็นงานประจำปีด้วยนะ เพราะนั่นนะมีเต้นมีอย่างดูนะ
ผมก็ว่ามันแม่นจังซั่นแหล้ว แบบ
อ๋อ
แบบอยู่ขอนแก่นน่ะนะ
เออคือยังงานใหม่นะ
เออเฮ็ดงานใหม่ขอนแก่น
งานประจำปีพี่น้อง
ต้องมีคนเบิกรถเนาะ แม่น
บอกมา ซาจิมาโบกให้เนาะ เออ
โอ้ยจะมาอีกเด้อ
มาติดที่ก็
มาเรียกอยู่รถ
มาอีกแล้ว ผมหยุดแล้วก็เริ่มผม
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เข้าไปที่ไหนวะ
ไปทางใดล่ะ
ฮะ
ไปเข้าทางใดอ่ะ
อ๋ออยู่ทางขวาพี่
ร้านไงกันอ่า ต้องออกถนนหมดแล้วนะ อ่าเป็นงานใหม่พี่น้องนะ
นั่นรถบัสมันอยู่จอดอยู่ ไปไปด้านได้
บ่เป็นรถเขาด้วยรถเขาบ่
รถบัสรถ หมอลำบ่ครับ
ไป
พูดข้างหน้าบ่
แม่นบอกว่า
แม่นแม่นมั้ย บ่
บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นรถเขา
บ่แม่นหรอกเนาะ
ถ้าแม่นต้องติดหนังสือเกรียงไกรละ
เพราะมันตั้งด่าเขาที่บ่
ใช่วะแล้วสนามกีฬาอยู่ใช่วะ
นี่
เอ้ยชุดนั้นเขามาจากทางพุทธอยู่ปะ เขาคนละทางกับเขา
แม่น
นั่นนี่คือสนามกีฬาที่
แม่น
นี่เขาข้างหน้าเลย
เป็นแต่รถสังกะสีพุ่น
เขาหน้านี่แล้วนะ
เข้าได้ด้วยล่ะ
เขานี่ได้อยู่เนี่ยรถ
เอาเนี่ยได้
หกล้อได้แต่เขาเลี้ยวได้
เออ ต้องไปงานอย่างสักอย่างกันนะเอ้รถนี่เขา
เอ๊ะเพิ่น เพิ่นมาเล่นสนามนี่ว่าซั่นเนี่ย
ต้องเข้าทั้งพุ่นน่ะพุ่นมาทั้งพุ่นวะ
เอา
นี่ได้แต่ป้ายน่ะ
สี่หนึ่งสอง เรื่องหอ
โอ้เจ็ดโอ้เจ็ดโอ้หอมือเรียกตัวเนี่ย
แล้วก็อีสานนครศรีวันที่สิบ
โอ้บ่แม่น
กลุ่มเขาย้ายไป
เขาใหญ่ด้วย
จะงานบ้านข่าวแล้วเนาะ
เพราะมันหลาย
อ้าวมันมีหมุนหมุนไปวะนะ
ตรงนี้ละ
ตลาด เป็นสมัยก่อนนี่ดูอีกที่น่ะเนาะ โอ้ เบื่อ ซิมโทรศัพท์ โอ้
เอาเบิ่งไว้
เบิ่งท่านว่า
เว้ยได้ตั้ง
ตังก็เบิกไปแล้ว
เว้ยได้ตั้งกันสี่โมงแลงกันมา เฮ็ดเลย
ว่าไปซื้อว่าไปซื้อซะหน่อยว่าอันนี้บ้านป้ายไหนวะเนี่ย
แสดงว่าเขาต้อง
ป้ายสองเดียววะ
ไปสองสามนาที
อ๋อ
ว่าเห็นโอ้หลายตลาด อ่าดีแล้ววางแผนไว้เพียตอนหน้ามีโทรศัพท์อ่ะ ตลาดนั่นที่ แสดงว่าเพิ่นต้องประกวดอย่างอยู่สนามนั่นเด้น่ะ
เอ้เพิ่นมาสอบกพ ตามมาแล้ว
ตลาดสดด้วยโอ้ อ่าพุ่น
ขนาดตลาดกับเออของเราคือใหญ่ดูวะใหญ่ก็ตลาดเขาใช้บุ้งวะ
นี่ครับ อืม
เออรถบัสเขาได้เฉยอ่ะ
แต่เขาก็ต้องเข้าได้
เนี่ยเขาดีหรือวะ
รถติดอยู่เนาะ
ก็ถูกแล้ว
เบิดมันเข้าไปละเบิดแต่มัน
ติดนั่นแล้ว อือรถใหญ่เขาว่าเพิ่นเลยวะ
รถมัน บัก ถูติดอยู่ไหน
เข้าไปน้ำเพิ่นแล้ว เอาแล้ว นั่นภาษาบน
อะไรล่ะ
ใครเบิ่งดอก
ไว้บ่เบิ่งบ่มักดอกภาษา
เอามันเบิ่งบ่ได้เลยยังไปเบิ่งหยังล่ะ อืม นี่ครับ โอ้ยติดยาวมาจากปุ่น ใส่เล่นอยู่ในนี่นะครับสนามกีฬา ของยังครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับพ้อกันมื้อแลงสวัสดีครับ